สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็ออกย่างคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง ไปย่างเลาะเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งว่าสิพ้อหยังบ่เนาะค่ะเนาะ พ้ออีหลีค่ะพี่น้อง พ้อหยังเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจูลี่สิให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้บ่ได้เอาตามานำค่ะพี่น้อง <laughs> เราถ้ามาเบิ่งดูว่าเฮาพ้อหยังกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ มาเดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน นั่นพี่น้องละเบิ่งดูล่ะ นี่ เห็ดเด้อค่ะเด้อ นี่เห็ด เพิ่นเอิ้นเห็ดมะราวค่ะ เพิ่นเอิ้นฟอมะราวว่าซั่นค่ะพี่น้อง นี่ นี่ นี่เบิ่งค่ะเบิ่ง นี่ เดี๋ยวจูลี่ยังบ่เก็บเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าจูลี่ยังขึ้นไปบ่ทันได้ฮอดข้างบน เดี๋ยวขากลับลงมาจูลี่ค่อยสิมาเก็บเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้จูลี่ก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆเนาะค่ะเนาะ นี่ นี่เห็ดมะราวค่ะพี่น้อง อันเพิ่นเอิ้นฟอมะราว มันมีสปริงมะราวแล้วก็ฟอมะราวเนาะค่ะเนาะ นี่ ยังบ่เก็บ บ่ได้ถือกะต่าขึ้นมานำ เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง คันบ่ได้ถือกะต่าขึ้นมาน่ะ คักคัก ขึ้นมาแล้วพ้อโลด ซั่นล่ะเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปต่อเฮาค่ะพี่น้อง เห็ดอันนี้เห็ดหางไก่งวงค่ะพี่น้อง เห็ดยาค่ะพี่น้อง พ้ออีกแล้วค่ะ เต็มอยู่ค่ะพี่น้อง เห็ดหางไก่งวงเนาะค่ะเนาะ พร้อมขึ้นค่ะพี่น้อง เห็ดหมู่นี้พร้อมขึ้นค่ะ เต็มอยู่ พู้นนะคะ เบิ่งเห็ดค่ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้จูลี่ย่าง สิไปเลาะหาเห็ดอัน สิไปเลาะหาหลินจือขาวค่ะพี่น้อง <laughs> จูลี่ไปเห็นคลิปน้องอันนั้นทยาเพิ่นเก็บเห็ดหลินจือขาว มื้อนี้จูลี่เลยย่างออกเลาะค่ะพี่น้อง นั่นพ้อแต่หลินจือแดงติพี่น้อง เบิ่งดูล่ะ คนละแนวกันเนาะค่ะเนาะ นั่นน่ะค่ะพี่น้อง นั่นคนละอย่าง เบิ่งดูค่ะพี่น้อง งามงามค่ะ เห็ดพี่น้อง เห็ด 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 นั่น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  แต่ว่าเห็ดเฒ่าแล้วเนาะค่ะเนาะ พ้อเห็ดค่ะพี่น้อง พ้อสองแบบแล้ว เห็ดมะราว เห็ดฟอมะราวเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เห็ดหลินจือแดงค่ะพี่น้อง โศกโศกโศก แต่บ่ได้เก็บดอกค่ะ บ่ได้กะต่ามานำ มาย่างเลาะซื่อๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องเลาะ ไปค่ะ ไปต่อเฮาอ่ะพี่น้อง อันนั้นแม่ล่ะพี่น้อง อัน FC จูลี่ พี่น้อยเนาะค่ะเนาะ พี่น้อยอรุโนไทยช่องเล้านะคะพี่น้องอรุโนไทย จันดวงที่พี่น้อง แล้ว เม่นเขามาบอกค่ะพี่น้องว่า อันคลิปจูลี่คือบ่เห็นมีโฆษณาว่าซั่นพี่น้อง โอ้ย โฆษณาก็ได้ บ่มีพะนะพี่น้องเอ้ยสัมพอสัมพอ สัมพอกันโตเงินมันบ่ขึ้นละแม่พี่น้อง จูลี่ก็ย่างไปติล่ะ ย่างเอาย่างเอาพี่น้องเอ้ยผู้ย่างก็ได้ โฆษณาบ่เข้าพะนะพี่น้องงืดหลาย จูลี่อะย่างซ้ำ เล่นย่างกระดอกกระเดี้ยเล่นย่างซ้ำมัน จากเชียงใหม่ขึ้นดอยอินทนนท์พุ่นน่ะพี่น้องผู้ย่างก็ย่างโฆษณาดันบ่เข้าวันนี้แหมโอ้ยงืดหลาย อันนั้นเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ อัน ผู้ใดเห็นโฆษณาหรือบ่เห็นโฆษณาก็เม่นเขามาบอกจูลี่เนี่ยเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ ใต้คอมเมนต์นี่ อันนั้นจูลี่ก็ขอบคุณพี่น้อยหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ส่งข่าวมา <laughs> ที่หลังจูลี่ก็สิ ใส่ใจแน่จักน้อยอยู่ดอกพี่น้อง <laughs> มันยามลงคลิปแล้วก็ได้ จูลี่ก็บ่ค่อยได้ใส่ใจเนาะช่วงที่ผ่านมาบ่ค่อยได้ใส่ใจกันลงคลิปใส่ลงแล้วก็แล้วแล้วไปเนาะบ่ได้คิดอิหยัง บัดนี้สิใส่ใจอยู่ดอกค่ะพี่น้อง <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้อยที่อันนั้นเม่นเขามาบอกจูลี่ ไปค่ะไปเมีย มื้อนี้พาย่างเขาหลังบ้านเด้อค่ะพี่น้องเด้อ พุ่นข้างล่างพุ่น บ้านจูลี่นี่ย่างเลยอีก เดี๋ยวจูลี่สิขึ้นไปเบิ่งป้าที่เคยหาเห็ด เบิ่งว่ามันสิมีหยังบ่เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเลยค่ะ พ้อเห็ดคอนค่ะพี่น้องแต่แห่งเฒ่าแล้วนี่ เห็ดคอนเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อเฒ่าแล้วค่ะ บ่เก็บค่ะบ่เก็บ <sighs> เดี๋ยวไปต่อค่ะอันนั้นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ คลิปก่อนๆหน้านี้ที่จูลี่ว่าจูลี่พ้ออัน เห็ดอันคอแผงสิงโต อันนั้นบ่แมนตกลงแล้วบ่แมนเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ FC เม่นค่ะมาบอกจูลี่แล้วว่าบ่แมนค่ะ คนละแนวกันคนละอย่างกันเนาะค่ะเนาะ สรุปแล้วก็แห้วค่ะพี่น้อง กินแห้วกินแห้ว <laughs> บ่เป็นหยังเดี๋ยวเราไปหาเห็ดอย่างอื่นค่ะพี่น้อง เห็นขอนไม้สะดุดตา เฮาต้องเข้าไปเบิ่ง ว่าเฮาสิพ้อหยัง สรุปแล้วก็พ้ออีหลีค่ะพี่น้อง มา เดี๋ยวมาเบิ่งกัน นี่ พ้อขอนนี่ค่ะพี่น้อง นี่ ปูน เห็ดอะพี่น้องเอ้ย เห็ดเฒ่า เห็ดเฒ่า โอ้ย เฒ่าแล้วพะนะพี่น้อง สงสัยที่เป็นเห็ดยาค่ะพี่น้อง นี่ เฒ่าแล้วเนาะค่ะเนาะ นั่น สองอัน อันหนึ่ง นั่นพวมขึ้น ฝั่งทางหนึ่งมีบ่เนาะเนาะ ฝั่งทางนี้ โอ้ ทางนี้ก็มีค่ะพี่น้อง นั่น โอ้ นั่น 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 โอ้ เห็นบ่คักค่ะ โอ้ย มันเป็นสันๆ จุลีบ่ลงไปถ่ายทางนั้นดอกเด้อค่ะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นหลินจือขาวแท้ๆล่ะค่ะนะพี่น้องนะ นั่น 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 โอ้ย ย่านหัวสัก <laughs> เบิ่งเท่านั้นล่ะเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปกันเบิ่งหม่องอื่นค่ะ พ้อเห็ดอันนี้ค่ะพี่น้อง จูลี่เห็นเพิ่นเอิ้นนะ เห็ดเกือกม้าว่าซั่นเด้อค่ะพี่น้องนี่ เห็ดเกือกม้าซั่น เบิ่งคลิป เห็นเพิ่นเอิ้นเนาะค่ะเนาะ ขึ้นมาฮอดแล้วค่ะพี่น้อง ขึ้นมาฮอดป่า จูลี่เคยหาอันเห็ดแล้วค่ะ นี่ป่านี่พี่น้อง นี่ที่หลวงดอกค่ะ โอ้ย ฮอด โอ้ย จูลี่ยังบ่ทันได้เข้าไป หัวเข้ามาฮอด ก็มาฮอดเนาะค่ะเนาะ มืดพอดีค่ะพี่น้อง ย่างก็ซอสิขึ้นมาฮอดก็มืดก็ค่ำ <laughs> นี่ไปส่องเบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งสภาพป่า เบิ่งอันเฟิร์นอันนี้อีกแหมพี่น้อง คล้ายๆกับที่อยู่บ้านจูลี่เคยถ่ายให้เบิ่งแล้วค่ะพี่น้อง นี่ งามงาม นี่ นี่ค่ะพี่น้อง เต็มอยู่ค่ะ อันนี้รู้สึกว่าสิเฒ่าแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ไปค่ะพี่น้อง เข้าไปส่องเบิ่งดู มีหยังบ่ บ่ต้องเข้าไปเลิกมื้อเนี่ย เพราะว่ามันมืด สิมืดๆค่ะพี่น้อง ย้านพี่น้องบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ ย้านพี่น้องเหลียวบ่เห็น นี่ให้เบิ่งสภาพป่า ยังบ่ทันได้เห็นเห็ดหยังซ้ำพี่น้องเอ้ย เห็นแต่ดอกน้อยๆนี่ค่ะพี่น้อง ดอกขาวๆน้อยๆนี่ นั่น สีขาวๆ เห็ดหยังบุ สองสามดอกอยู่นำกันค่ะพี่น้อง นี่ เป็นตามีเห็ดอยู่แห่งบ่ทันได้เห็นค่ะพี่น้อง จูลี่เคยพามาย่างแล้วเด้อค่ะเด้อพี่น้องหม่องนี้เด้อ แต่ช่วงแรกๆพุ้นนะคะพี่น้อง แต่ช่วงเริ่มหาเห็ดแรกๆค่ะพี่น้อง แต่ตอนนี้บ่เห็นแล้วค่ะ บ่มีแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ นึกว่าสิพ้อเห็ด นึกว่าสิพ้อเห็ดอันหลินจือขาว โอ้ย เสียงนก ตกใจเมิด นกก็ได้ อย่าเด้อนกเอ้ย ยิงไปลาบกินได้มื้อแลงอะ <laughs> โอ้ บ่มีค่ะ บ่มีค่ะพี่น้อง ย่างกลับ ย่างกลับ เห็นบ่ค่อยชัดเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ พอดีว่ามันเป็นสีค่ำๆแน่น้อยนึงแล้วค่ะพี่น้อง ตอนออกย่างมันก็บ่ทันค่ำดอกค่ะพี่น้อง พอย่างมาฮอดมันเลยค่ำพอดี เลยเข้าไปเลิกบ่ได้เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ขากลับมา มาพ้ออีหลีพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูล่ะ เห็ดหลินจือขาวค่ะพี่น้อง นั่น นั่นพี่น้อง สิเก็บให้เบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่ง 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 ข้างหลังเขาอะพี่น้อง พู้นน่ะ พู้นน่ะพี่น้อง โอ้ นี่ก็เห็ด นี่ก็เห็ดยาดอกค่ะเนี่ย เกิดอยู่นี่ เอ้า โอ้ ก็เห็ดหางไก่งวง เห็ดยาคือกันค่ะพี่น้องนั่น เอ้า พ้ออีกแล้ว เห็ดยา บ่อึด อันนั้นมันยังอมน้ำอยู่ค่ะพี่น้อง มันยังบ่ทันได้แห้งเนาะค่ะเนาะ หมอกพวมลงค่ะพี่น้อง หมอกลง หมอกลง บักอย่างงามเลยค่ะพี่น้องเอ้ย หมอกจางๆและควัน คล้ายกันจนไม่อาจรู้ แล้วพี่เบิร์ดมาเองค่ะ พี่เบิร์ดรักทุกคนนะคะ เฮ็ดไปซั่นล่ะพี่น้องเอ้ยบ่มีแนวสิเฮ็ด พาพี่น้องเที่ยวแล้วก็เป็นไปทั่วได้เดี๋ยวนี้พี่น้อง เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ โอเค ไปกลับค่ะพี่น้อง ย่างเลาะป่าหาเห็ด บ่พ้อเห็ดก็เป็นไปทั่วซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> นั่นล่ะค่ะเนาะพี่น้อง <laughs> พ้อเห็ดมะราวดอกหนึ่ง พ้อเห็ดเกือกม้าเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็พ้อเห็ดอันนั้น คิดว่าเห็ดหลินจือขาวเด้อค่ะพี่น้อง หลินจือขาวหลินจือแดง เห็ดยา โอ้ยบ่อึดเห็ดยาพี่น้องเอ้ย เห็ดยาบ่อึดบ่อยาก <laughs> ซั่นละซั่นนะเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิเอาไว้เท่านี้ แต่มาพ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณหลายๆที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย